อ่าฮัลโหล สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าครับอ่า มาดูกันนะครับว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไรครับ โอเคครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยน่าจะเคยได้เรียนเรื่องของ การสร้างสนามแม่เหล็กเนาะ คืออะไรก็คือเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่ไปในลวดตัวนำเราจะพบว่ามีสนามแม่เหล็กเนี่ยเกิดขึ้นรอบลวดตัวนำถูกใช่ไหมครับอ่าแสดงว่าในกรณีนั้นเนี่ยมันเป็นการเอากระแสไฟฟ้าเนี่ยสร้างเป็นสนามแม่เหล็กเนาะนะครับ กลับกันอันนี้ก็คือตรงกันข้ามเลย ในเมื่อเราสามารถใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเอาไปสร้างเป็นสนามแม่เหล็ก ครั้งนี้ครับเราจะใช้สนามแม่เหล็กเนี่ยหรือว่าไอ้ตัวแท่งแม่เหล็กเนี่ยเอาไปสร้างเป็นกระแสไฟฟ้าอ่านักเรียนมาดูครับว่าหลักการมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ถ้าครูมีลวดตัวนำอยู่นะครับอ่าครูมีลวดอยู่เนาะนักเรียนเห็นขดลวดไหมครับ ลักษณะของขดลวดเนี่ยถ้าเป็นรูปนี้เนาะมันจะเป็นขดลวดวงกลมใช่ไหมครับอ่ามีขดลวดวงกลม สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูเอาขดลวดเนี่ยเห็นไหมครับว่าครูลากสายเนาะไปต่อกับหลอดไฟ ไปต่อกับหลอดไฟ นักเรียนสังเกตว่ามีไฟมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นไหมครับ ไม่มีเนาะเพราะว่าหลอดไฟมันไม่ติดใช่ไหมครับอ่าหลอดไฟมันไม่ติดอ่านักเรียนมาดูครับ เราจะสามารถใช้แม่เหล็กเนี่ยหรือว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยหรือว่าไอ้แท่งแม่เหล็กเนี่ยเอาไปสร้างเป็นกระแสไฟฟ้าได้ยังไง วิธีการครับอ่ะ อย่างแรกครับ สมมติครูมีแท่งแม่เหล็กอยู่แท่งนึงนักเรียนเห็นไหม อ่าแท่งแม่เหล็กจะมีขั้วเหนือใต้เนาะครูเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยเอาไปวาง ในทิศที่มันตั้งฉากกับ ระนาบของขดลวดเนาะนักเรียนเห็นไหมครับว่า ขดลวดเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลมเนาะเห็นไหมครับว่าครูเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยไปวางนะครับอ่าเห็นไหมครูเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยไปวางไว้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไหมหลอดไฟติดหรือเปล่า หลอดไฟไม่ติดครับหลอดไฟไม่ติดเพราะว่าอะไรอ่านักเรียนมาดู แสดงว่ายังไม่มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นเนาะถ้าเรานำแท่งแม่เหล็กไปวางไว้เฉยๆเนี่ยมันจะไม่เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นเพราะว่า ฝัก นักเรียนจำเรื่องฝักได้ไหมครับฝักมันคืออะไรแล้วนะอ่ามาดูรูปนี้นี่ใช่ไหมครับฝักเนี่ยก็คือจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กใช่ไหมครับอ่านักเรียนเห็นไหมว่ารูปนี้เนี่ยจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยที่ผ่านพื้นที่เนี่ยซึ่งมันเป็นพื้นที่รูปทรงกลมใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราวางอยู่นิ่งๆนักเรียนจะพบว่าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยที่ผ่านขดลวดครับที่ผ่านขดลวดเนี่ยมันคงที่ครับเห็นไหมว่าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดเนี่ยมันคงที่เนาะมันคงที่ดังนั้นครับถ้าฝักไม่เปลี่ยนแปลงมันจะไม่เกิดกระแสไฟฟ้า อ่ะเราลองพิสูจน์ดูนะครับถ้าครูเนี่ยทำการขยับแท่งแม่เหล็กครับเนี่ยครูทำการขยับแท่งแม่เหล็ก ขยับแท่งแม่เหล็กปุ๊บนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนฟลักหรือว่าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยที่ผ่านขดลวดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แสดงว่าการที่เราทำให้ฝักแม่เหล็กเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง มันจะส่งผลให้เกิด กระแสไฟฟ้าอ่าไม่เชื่อเราก็ลองใช้อุปกรณ์ในการวัดดูเนาะ สมมุติว่าครูต่อโวลต์มิเตอร์อ่าครูทำการต่อโวลต์มิเตอร์เข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยครูลองขยับครับแท่งแม่เหล็กเนี่ย ครูลองขยับแท่งแม่เหล็กให้ฝักแม่เหล็กเนี่ยหรือว่าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ลวดซึ่งเป็นพื้นที่ทรงวงกลมเนี่ยเนาะนะครับพอครูขยับให้ฝักมีการเปลี่ยนแปลง นักเรียนสังเกตไปที่เข็มของ ความต่างศักย์ครับ เห็นไหมว่ายิ่งครูขยับเร็วๆยิ่งการทำให้ฝักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆมันจะส่งผลให้เกิดความต่างศักย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นครูสรุปให้เนาะเมื่อฝัก เมื่อเราทำการขยับแท่งแม่เหล็ก ขยับแท่งแม่เหล็กหรือขยับลวดก็ได้ให้ตัวใดตัวหนึ่งมีการเคลื่อนที่จะส่งผลให้ฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงและเมื่อฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดความต่างศักย์ขึ้นในระบบ มีความต่างศักย์เมื่อไหร่ก็จะมีกระแสไฟฟ้า ดังตัวอย่างนี้นั่นเองเนาะเห็นไหมนักเรียน เมื่อครูทำให้ฝัก มีการเปลี่ยนแปลง เราจะพบว่าจะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในลวดตัวนำเห็นไหมอ่า แต่ถ้าครูไม่ขยับครูไม่ขยับแสดงว่าจำนวนฝักแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ของขดลวดได้เนี่ยมันคงที่ฝักคงที่ไม่เกิดกระแสไฟฟ้าเนาะอ่ากลับกันถ้าครูลองเปลี่ยนขั้วดูบ้าง ถ้าครูลองเปลี่ยนขั้วและทำเหมือนเดิมเลยคือครูเนี่ยขยับแท่งแม่เหล็กเข้าออกครับ ขยับแท่งแม่เหล็กเห็นไหมว่าก็เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นเหมือนกันเนาะอ่าแค่ทิศทางของกระแสมันตรงกันข้ามครับอ่าทิศทางของกระแสมันตรงกันข้ามดังนั้นครับสรุปหัวข้อนี้ เรื่องของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือการที่เราเนี่ยใช้สนามแม่เหล็กหรือว่าแท่งแม่เหล็กเนี่ยเอาไปสร้างเป็นกระแสไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกมันว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนาะนะครับโอเคครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ